สวัสดีครับ ผมก๊อฟธนวัฒน์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอยู่บริษัทหนึ่งครับ วันนี้ผมรับคำท้านะครับจากบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าซาซันซ่านะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเผาผลาญพลังงานนะครับ คนอ้วน คนที่มีหน้าท้องออกกำลังกาย แล้วก็ไม่มีกล้ามเนื้อสร้างยากนะครับเขาบอกว่าตัวนี้ดีนะครับ แค่แกะฉีกซองใส่ปาก และจะนำเข้ามาอยู่เมืองไทยอีกไม่กี่วันนี้นะครับ แล้วเขาจะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายมากมาย แล้ววันนี้คำท้านี้ผมรับไป เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่ต้องดูแลตัวเองนะครับ ต้องรักษาตัวเองให้ดูดีนะครับ ดูเผินๆตรงเนี้ยผมก็ดูเหมือนเป็นคนผอมนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่มีความอ้วนมีพูดง่ายๆมีไขมันลงพุงนะฮะเดี๋ยวจะให้เห็นภาพกันนะครับเขาขอให้ผมเนี่ยถอดเสื้อนะครับ เพื่อนๆที่ทำงานผมเห็นอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ คือพูดง่ายๆผมรับคำท้าแล้วเขาการันตีว่าการถอดเสื้อครั้งนี้ของผมเนี่ยจะคุ้มค่าจริงๆนะครับ ผมจะมีสัดส่วนที่ดีขึ้นอ่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมลองเปิดต่อหน้ากล้องนะครับ เอางี้ดูนะครับ สัดส่วนผมเป็นแบบนี้นะครับณตอนนี้พุงห้อยลงพุง เดี๋ยวมาดูครับว่าที่ซาซันซ่าเขาว่าดีนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาวัดสัดส่วนและติดตามผลลัพธ์กันครับ มาเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันนะครับ ว่าน้ำหนักตอนหลังก่อนที่ผมเริ่มทดลองเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาดูกัน นะครับ ครับตอนนี้ผมได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะครับซาซันซ่า Made in Switzerland ก็มีสัญลักษณ์การันตีเยอะแยะมากมายนะครับวิธีกินเขาบอกว่า ให้กิน1ซองนะครับ ก่อนอาหารประมาณ15 นาที แล้วก็ฉีกเทใส่ปากแล้ว ไม่ต้อง ผ่านน้ำอะไรทั้งนั้นนะครับ ใส่ปากอย่างเดียวมาเดี๋ยวเรามาฉีกดู ว่า แพคเกจิ้งก็สวยดีครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็นซอง มีอยู่ทั้งหมด14ซอง หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามากินกัน15 นาทีก่อนอาหาร กลิ่นก็หอมดีครับ เป็นลักษณะเหมือนกลิ่นผลไม้ เดี๋ยวมาลองกินดูว่าเป็นยังไง อร่อยดีครับ เปรี้ยวๆหวานๆ ใครชอบ กินผลไม้เนี่ย ผมว่าชอบแน่ อันนี้ก็ให้กินกี่ซองกินอีกซองได้ไหมเนี่ย <laughs> อร่อยดีนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกันดูว่าหลังจากกินตรงนี้ไปแล้ว ผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ กลับมาอีกครั้งครับ หลังจากรับคำท้าของผลิตภัณฑ์ซาซันซ่า ตัวเผาผลาญพลังงานจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ เวลาผ่านไป 60 วัน สิ่งที่เพื่อนๆได้เห็นตรงนี้ชัดเจนครับว่าเปลี่ยนแปลงไปครับ น้ำหนักผมจาก 80 กว่ากิโล ตอนนี้ลงมาเหลือ 70 กว่า ลดไป 10 กว่ากิโลครับ วันนี้เสื้อผ้าแบบนี้ที่ผมเคยใฝ่ฝันอยากจะใส่ ไม่เคยได้ใส่มานาน slim fit แบบนี้ผมกล้าและกลับนำมาใส่ได้ใหม่ วันนี้ครับผมอยากจะไปออกกำลังกายให้มีกล้ามแบบนี้ เพื่อนๆอาจจะได้ติดตามรีวิวของผมแบบนี้อีกต่อไปในอนาคตเร็วๆนี้ครับ ตอนนี้ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆครับมาลองทดสอบเหมือนผม และคุณจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องจริงและดีขนาดไหนครับ